กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะ วันนี้บ่าวลุยมีเรื่องราวของหนุ่มลาว เรื่องราวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะไปรับฟังบนเนาะทุกคนเกี่ยวกับหนุ่มลาว คนนี้ที่เพิ่นได้เข้าไปศึกษาจนจบปริญญาตรีเนาะอยู่ในฝั่งไทยแล้วก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่ออยู่ใน ประเทศไทย เดี๋ยวเราจะได้รับฟังเบิ่งเนาะว่าเรื่องราวการศึกษาอยู่ในฝั่งไทยว่าเป็นอะไรย้อนหยังเพิ่นจึงไป ศึกษาอยู่ในประเทศไทย และก็ชีวิตของเพิ่นในปัจจุบันนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง อยู่ไสและก็การเป็นอยู่เป็นอะไรเด้เนาะเดี๋ยวเราจะไปรับฟังเบิ่งเรื่องราวดีๆนี้พร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นบ่เลยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะจากช่อง YouTube บ่าวต้น Channel ทุกคนที่บ่ลุยได้นำเอาเรื่องราวดีๆของเพิ่นมานำเสนอมาแชร์แบ่งปันให้พี่น้องได้รับฟังรับชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจทางช่องของบ่าวต้นนำเด้อเนาะเอาทุกคนเพื่อบ่เป็นการช้าเสียเวลาเราไปรับฟังรับชมเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วเราจังมาลงกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ
อ่าพี่น้องครับวันนี้บาวโบก็ที่ว่าเป็นพิธีกรแทนช่องบาวเตพล Channel นะวันนี้ได้พบพ่อน้องคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเรื่องราวน่าสนใจหลายพี่น้องเอ้ยนะหนุ่มลาวนะที่ฝักใฝ่ในความรู้นะเรียนศึกษาเนี่ยตัดสินใจมาเรียนที่เมืองไทยนะฮะโดยการบวชเรียนเนาะน้องเนาะบวชเรียนนะเรียนอยู่เมืองไทยจักปีนะ
เรียนอยู่เมืองไทยห้าปี
จบจบหยังตอนนี้
จบอ่าศึกษาศาสตร์เอกการสอนภาษาอังกฤษ
โอ้โห นะ
ภาษาอังกฤษก็ได้บ่
จบนี่สบายเลยเอ้าเรียนจบแล้วเรียนจักปี
เรียนห้าปี
เรียนจบแล้วเป็นหยังคือบ่กลับบ้านคือจังเลือกเฮ็ดงานต่ออยู่เมืองไทย
เออหนึ่งแหละ เรายังซึมซับในการที่จะ เรียนรู้ความเจริญบ้านเมืองเพิ่น เพราะว่าเขาเห็นว่าบ้านเมืองเพิ่นเจริญที่ดีแล้วเขาก็อยากแบบ อยากเก็บยอดในการที่ศึกษาบ้านเมืองเพิ่นน่ะไปไว้ต่อยอดอยู่ทางบ้านเราหรือว่าไปใช้ชีวิตประจำตัวของเรานะ
เอาสิก่อนเดี๋ยวก่อนสั้นๆบาวต้นเดี๋ยวก่อนสั้นๆก่อนสิไปเข้าเรื่องราวเขาต้องให้น้องเพิ่นแนะนำตัวก่อนเป็นผู้ใดมาแต่ไสอยู่แขวงในบ้านใดซะก่อนเด้เดี๋ยวสิเอาผู้ใดมาเว้าจังซี่นะมาตัวกันให้กันบองสินะเอาเอาแนะนำตัวก่อน
แม่น โดยเจ้าสบายดีน้องชื่อสมบัติหรือชื่อเล่นชื่อบาสเป็นคนกาสีเนาะ แขวงเวียงจันทน์
แขวงเวียงจันทน์ทุกคนแบบว่าบ่ต้องขอแทรกนิดนึงเนาะแขวงเวียงจันทน์กับนครหลวงมันคนละแขวงเด้อบางทีอาจพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ไทยเพิ่นสิบ่เข้าใจเนาะ อ่า นครหลวงนี่คือกำแพงนครแล้วก็มีแขวงเวียงจันทน์อีกแขวงเวียงจันทน์คืออยู่โพนโฮงกาสี อืม คือคือว่ากำแพงนครนี่คือว่าข้ามหนองคายนั่งรถไฟไปแหละคือกำแพงนครนครหลวงเวียงจันทน์
นี่
มันแตกต่างกันเนาะ
อ๋อ
ขยะไป
ต่อเลยบัดทีนี้
คลิปเดียวพอแล้วสองพอ
โดย ก็ได้บวชเรียนมา พอ
อ๋อ
บวชเรียนมาจบแล้วก็ใช้ชีวิตในเป็นฆราวาสบัดนี้เนาะ ก็คือโดยการที่เราบวชเรียนมานี่มันมันบ่ได้ผ่านจุดของของคฤหัสถ์แบบเด็กน้อยวัยรุ่นอะนะใช้ชีวิตวัยรุ่น สิบเจ็ด สิบแปด ปี คือเราผ่านจุดนั้นมาเลยเด้
อ๋อ
ก็เลยพอเรียนจบแล้วมาสิต่อโทแล้วมาคิดไปคิดมาอายุก็เริ่มหลายแล้วอะนะ
อ๋อ
อยากมาหาประสบการณ์ว่าเออโลกข้างนอกเพิ่นเป็นจั่งใดเคยอยู่แต่ทางธรรมมันก็ดี แต่ว่าเราบ่ได้เจอเราก็บ่ได้เจอตัวจริงนะว่าทางทางโลกมันเป็นจั่งใดก็เลยขอแม่ฮักเพิ่นว่าขอไปอยู่ข้างนอก
แม่นแม่นแม่น
อุ๊ย
แต่ว่าแม่ฮักเพิ่นบอกว่าอยู่ข้างนอกมันลำบากมันทุกข์เด้
อุ๊ย อุ๊ย ๆ ๆเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตนะ แม่ฮักนี่คือผู้ใดเดะ
แม่ฮักก็คือแม่อุปถัมภ์
แม่อุปถัมภ์
แม่นถ้าบ้านบ้านทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นแม่ฮัก
แม่ฮัก
แม่ฮักแม่อุปถัมภ์อุปฐากในการส่งเล่าเรียน
บ้านเฮาก็ไม่ฮักคือกัน
อืม
บ่แล้วแม่ฮักอยากรู้ตัวตนเพิ่นเป็นผู้ใด อยู่ไส คนบ้านใด แขวงใดแม่ฮักเอาเป็นเอาเป็นคนสัญชาติใดดีกว่า
อ๋อแม่ฮักเพิ่น
ง่ายง่าย
เป็นคนไทยนี่แหละ
เป็นคนไทย
โอ
แม่น
เป็นค้นไทย
อยู่ขอนแก่นเพิ่นก็อุปถัมภ์อุปฐากเรา
นะ ตอนนี้บ่าวต้น
ทุ่มเททุกอย่างในการ
มีเรื่องราวคำถามใดที่แบบว่าได้ ได้พบเจอจาก เอฟ ซี ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเนี่ยนะ ให้บ่าวต้นเตรียมคำถามน้องเพิ่นไว้ นั่นแหละบ่าวโบ้ก็จะถามเพิ่นคือกันเนาะมื้อนี้ ตอนนี้น้องบาสเฮ็ดงานอยู่ไสของเมืองไทย
เฮ็ดงานอยู่สมุทรสาครเนาะ เป็นลูกจ้างเขานี่แหละ เป็นแผนกแพ็กของออนไลน์
อ๋อ
ก็งานการงานการเงินก็ถือว่าโอเคอยู่เพิ่นให้ดี
บ่น้องแต่ว่าเฮเรียนเรียนจบปริญญาตรีนี่งานที่เฮาเฮ็ดนี่ใช้แรงงานบ่หรือว่าใช้สมอง
อ่า ก็จะมีใช้สมองส่วนหลาย
ใช้สมองส่วนหลายนี่แหละคือ
แม่น
คือข้อดีของการเรียนทุกคนคือข้อดีของการเรียน
แม่น
คือบ่ต้นนี่บ่ได้เรียนเนาะจบแค่มสองเนาะปสองอยู่อันมสองอยู่บ้านเฮาก็ถือว่า เอ บี ซี ดี ยังบ่ได้เลยก็เฮาก็ต้องใช้แรงเนาะทุกคน
เซอร์ซุยฝรั่งเศส
สู้สู้มือสู้สลาวเด้
โอ้
เรียนแต่ภาษาฝรั่งเนาะทุกคนบ่ต้นเรียนเรียนแต่ภาษาฝรั่ง
แต่ แต่เรื่องราว เรื่องราวหลายหลายอย่างที่หนุ่มลาว แรงงานหลายหลายคนมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย ส่วนมากก็สิเจอบุลลีแหน่ หยังหลายหลายอย่าง น้องเคยพบพ้อเรื่องราวที่แบบเฮ็ดทำร้ายจิตใจตัวเองบ่ในการใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย
แม่น อ่า อันนี้ก็อยากให้กำลังใจ ถ้าสมมุติว่าเรื่องการบุลลีกันเนาะ หนึ่งแหละถ้าคนลาวเรามาเฮ็ดงานอยู่ไทยจั่งซี้ อันใดมันเป็นสิ่งดี เราว่ามันถูกต้อง เรานำเสนอออกไปอะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะมองมีอคติกับเราว่ามันบ่ดี ทั้งๆที่เขาบ่ได้มาสัมผัสบางที เขาอาจจะมีอคติ เราก็ต้องปล่อยผ่าน เพราะว่าเราสิเก็บมาใส่ใจหมดทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
แม่น เราก็ต้องปล่อยผ่าน
เก็บแต่สิ่งเก็บสิ่งดี
เพราะว่า เออ อันใดที่มันดีก็คือมันดีอีหลี เราสัมผัสเอง ผู้เขาตำหนิเราบางทีเขาบ่ได้สัมผัส เขามีแต่ตำหนิ
เอ่อ แล้วเป็นหยังเรียนจบแล้วเป็นหยังคือบ่กลับบ้าน เป็นหยังคือจั่ง อยู่ต่อในเมืองไทยเป็นอิหยังมันติดใจอิหยังมันเป็นจั่งใดนะคือจั่งอยากจะอยู่
ก็คือหนึ่งแหละความสบายใจของเจ้าของ
ความสบายใจอุ๊ย
แม่นความสบายใจของเจ้าของว่ายังอยากอยู่อยู่ต่อ
อืม
เอออาจจะเป็นเพราะอยู่ต่อแล้วมันหาเงินง่ายบ่
หาเงินง่ายงานมันหลายงาน
เออแม่น
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
มันหลาย
ประสบการณ์
เดี๋ยวก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวก่อนนะจะฝากก่อนนะเป็นหยังยังอยู่ต่ออันนี้คือคือประเด็นที่สำคัญเลยบ่แม่นว่าเฮ้ยมาเห็นความสบายความสะดวกสบายแล้วลืมบ้านตัวเองแล้วบ่อยากกลับจั่งซี้นะอันนี้เป็นเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งปัจจัยหนึ่งบ่หรือว่าแนวใด
บ่แม่นว่าอันนี้อคติที่แบบว่าว่าเห็นความเจริญแล้วบ่อยากกลับมันบ่แม่น
อืมอืม
มันเป็นเขาเรียกว่าการพัฒนาของเพิ่นมันดีอันนี้นะก็ถามว่ามันมันสะดวกสบายมันสะดวกสบายอีหลี
แน่นอน
เพราะบ้านเมืองเพิ่นพัฒนาไปในทางที่ไปข้างหน้าไปในแบบที่เราควรจะเก็บไปไปไปใช้ถ้าบ้านเมืองเราหม้องใดมันติดบกพร่องอะนะเราก็เก็บไปใช้ได้
โอ้โฮ
ยอมรับว่าบ้านเมืองเพิ่นก็ดีอีหลีและความสะดวกสบายมันก็หลายอีหลีแม่น
แล้วบ่าวต้นล่ะความในใจมีหยังอยากถามน้องเพิ่นบ่
ความในใจนะโอ้ยอ้ายอยากถามเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเนาะตอนนี้มีครอบมีครัวแล้วบ่น้อง
ถามว่ามีครอบมีครัวบ่มีแล้ว
อืม
มีคนคุยแล้ว
มีคนคุยบ้านเฮาบ้านเฮาอะไรบ่
อ๋อ
เออ
บ้านเฮา
บ่ทางนี้แหล้ว
คนทางนี้โอ้ชมเชยชมเชยเนาะดีใจนำเนาะดีใจนำแบบว่าถ้ามีครอบครัวทางนี้มันก็ง่ายได้ทุกคนแบบว่าบ่ได้นั่งเรือบ่ได้นั่งแบบว่านั่งเรือข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรมีแต่ข้ามแม่น้ำโขงไปยามพ่อยามแม่
แม่น
อ้าวแล้วเจ้าคือบ่เอาครอบครัวทางพี้ล่ะ
ข้อยน่ะบ่มีผู้เอา
อ๋อบ่มีผู้เอา
ข้อยน่ะบ่มีผู้เอาเออว่าซื่อตามตรงนี่ทุกคนเอ้ยว่าตรงๆนี่
โอ๊ยมาสร้างว่า โอ๊ยบ่าวเตยเอ๊ยบ่าวต้นเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
ตอนนี้อยากถามน้องพุ่นเดะข้อยอยากถามน้องพุ่นเดะน้องอยู่ประเทศลาวมันบ่สะดวกสบายหม้องใดคือจั่งดิ้นรนอยากมาอยู่เมืองไทยเรียนอยู่ประเทศไทยเป็นหยังคือบ่เลือกไปเรียนประเทศที่สามที่สี่ที่เพิ่นให้ทุนกับบ้านเราก็หลายเดะนะเป็นหยังคือจั่งข้ามบ้านพี่เมืองน้องฝั่งนั้นแล้วจึง
โอ้ คำคำถามนี่
มาอยู่ฝั่งนี้
บ่าวต้นถ้าอยากตอบให้ก็ได้บ่าวต้นตอบให้ก็ได้สมมุติว่าเนาะสมมุติว่าไปเรียนอยู่เวียดนาม
อืม
แบบเราเรียนมาแล้วใช้งานบ่ได้บางคนเข้าใจบ่แต่เรียนอยู่ในประเทศไทยเรียนจบแล้วก็ใช้งานได้เลยนี่เด้อทุกคนอยากฝากพวกน้องๆเนาะถ้าว่ามีทางเลือกก็อยากให้มาเรียนอยู่ประเทศไทยนี่หลายๆจบปริญญาตรีก็คือน้องเพิ่นหั้นแหละการันตีให้เลยเดือนละหมื่นแปด หมื่นแปดมาคูณดูบัดนี้พันหนึ่งหกแสน หกแสนห้ามาคูณเบิ่งบัดนี้ทุกคนเนาะ
จักล้านเดือนหนึ่งอะ
มาคูณเบิ่ง สิบกว่าล้านไหนทุกคนจบปริญญาตรีที่ประเทศไทยเงินเดือนสิบกว่าล้านนะครับทุกคน
โอ้โฮ ก็ก็ก็แสดงว่าก็แสดงว่าเหตุผลที่บ่ไปเรียนฝั่งนั้นคือรายได้ฝั่งนี้มันสิหลายกว่าแม่นบ่ว่าจั่งซี้
เอ้าแบบว่า บ่ต้นเขาตอบแบบโง่ๆเนาะบ่ต้นเขาตอบแบบโง่ๆสมมุติว่าไปเรียนเวียดนามคนเวียดนามยังมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยนี่นะความคิดแบบโง่ๆความคิดแบบบ่ได้เรียนแบบบ่ต้นได้นี่ไปเฮ็ดเวียดนามแต่คนคนเวียดนามก็ยังมาเต็มอยู่ประเทศไทยมาขายพงขายผักตำรวจจับอยู่หลายคน
เอาย้อนหยังคือจั่งมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยคือคือบ่เฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นเอ้า
ค่าแรงมันน้อย
เอาเหตุผลแม่นบ่
ค่าแรงมันน้อยเออค่าแรงมันน้อยคือคือคนไทยไปอิสราเอลนี่แหละเป็นหยังคือไปอิสราเอลค่าแรงหลายเออเดือนละแสนสองแสน
เหตุผล อืม เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
น้องบาสคิดแบบเพิ่นคิดบ่หรือจั่งใด
ความจริง
คิดแบบเพิ่นคิดบ่
แม่น
อันนี้คือเหตุผลที่บ่ไปเลือกไปเฮ็ดไปเรียนอยู่พู้นนะ
ก็ ก็เรื่องภาษาปากเว้านำหั้นล่ะ แล้วก็เรื่องค่าครองชีพนำ แม่น หาเงินนำ มีส่วน
โอ้โฮ เว้าจั่งซี้นะท่านผู้ชมครับน้องบาสหรือว่าบ่าวเต้ยพลนี่อวยประเทศไทยหลายเดะนะอวยประเทศไทยหลายแล้วก็เว้าญ้องประเทศไทยเกินไปบ่นะ
บ่เกิน
เกินไปบ่
บ่บ่คือคือคือความจริงเนาะคือความจริงเนาะคือว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะคือวัฒนธรรม วัฒนธรรม
ภาษาปากเว้า
ประเทศไทยมีห่อมีห่อข้าวสลากห่อข้าวประดับประดินบ้านเฮาก็มีห่อข้าวประดับประดินสมมุติว่าเจ้าอยากกินข้าวประดับประดินได้คืออยู่บ้านเฮาประเทศไทยก็มีให้ไปเวียดนามไปเวียดไปจีนมีบ่ห่อข้าวประดับประดินบ่มีเด้อยากลอยกระทงคือประเทศไทยเด้อยากลอยกระทงคือประเทศลาวประเทศไทยก็มีให้
อือฮึ
ไปเวียดเด้มีบ่ลอยกระทงบ่มีเด้ไป <laughs> ไปจีนนี่ก็บ่มีเด้มีแต่อิหยังอ่ะกุดจุงกุดจีนนั่นแหละคือบ้านนั้นมันบ่มีอ่ะ
เฮ้ย บ่แต่เว้าจั่งซี้บ่ได้เดะตอนนี้เขมรน่ะก็มีเดะ
เขมร
ว่าสิไปเทศกาลหลายๆอย่างนี่มีเหมือนคนไทยล่าสุดนี่เป็นเรือแบบตอนที่เป็นราชพิธี
เขมรเนาะเขมรเขมรลาวนี่อาจสิมีมีแต่ว่าเป็นหยังเฮาคือมาเรียกประเทศไทยคือว่าแหละเรียนจบแล้วก็ทำงานได้เลยนะคันว่าสิไปเรียนต่ออยู่เขมรเขมรก็ยังเต็มอยู่ประเทศไทยมาเฮ็ดงานอยู่พี่เป็นหยังเฮาคือบ่มาเรียนประเทศต้นทางเลยแล้วก็ทำงานได้เลยจังซี่นะเลือกเอาง่ายๆลัดวงจรเลย
นะ อ๋อ
อืม
เหตุผลจั่งซี้นี่เองตอนนี้ก็ถือว่าคลิปนี้อยากให้เป็นแนวทางนะอยากถามน้องบาสน้องบาสอย่าตกใจเลยว่าเฮ้ยคือถามแนวนี้น้องบาสคิดว่าบ้านเราเจริญแล้วบ่
อ่า อยู่ใน อยู่ในช่วงกำลังพัฒนายังบ่ถึงเออ
นะกำลังพัฒนา
กำลังริเริ่ม
ประเทศไทยเจริญบ่
เจริญ
แล้วมีคลิปคลิปหนึ่งหลายๆคลิปเนาะหรือว่ามีบุคคลกลุ่มหนึ่งเลยนะกลุ่มเล็กๆเพิ่นบอกว่าประเทศลาวเจริญแล้วตกใจบ่ตกใจบ่
เจริญถามว่าประเทศลาวเจริญบ่ก็เจริญกว่าห้าสิบปีที่แล้วเนาะหรือว่าหกสิบปีที่แล้วถ้าว่าเปรียบเทียบเนาะอันนี้เอาความจริงเลยบ่ได้แบบว่าด้อยค่าบ้านเจ้าของบ่ได้ย่อบ้านอื่นเนาะเอาแบบความจริงเลยถ้าเปรียบเทียบใส่กับประเทศไทยประเทศมาเลหรือว่าประเทศเฮานี่คือว่ายังยังอยู่ในสองประเทศไทยนี่ไปแล้วเจ็ดเก้า
อืม
เออถ้าสิบเด้บ้านเฮายังอยู่ในสองประเทศไทยนี่ไปแล้วเจ็ดเก้าเลย
ว้าย
เนาะยังบ่ฮอดสิบ
พอตอนเว้าจั่งซี้นะญ้องไทยหลายโพดเดะบางคนนะอันนี้บางคนเดะบางคนเดะนี่
บ่แม่นย่องก็เบิ่งความจริงเบิ่งความจริงเบิ่งความจริง
เอ้า
เบิ่งความจริง
สมมุติจะเว้าจั่งซี้ปึ๊บเฮ้ยให้มึงตายอยู่ไทยเด้อขอโทษครับพี่น้องขอโทษเด้อให้มึงกินขี้คนไทยนะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับอันนี้อันนี้อันนี้นะ
เออเคยเคย เพิ่นโดนแล้วเพิ่นโดนแล้วคำนี้เพิ่นโดนแล้ว
อันนี้ขอนะเฮ้ย จะเว้าจั่งซี้เจ้าจะเว้าจั่งซี้บ่ได้เดะ
บ่แบบว่าคนที่เว้าให้บ่าวต้นแบบนั้นอยากให้มาเบิ่งอยากให้มาสัมภาษณ์เนาะทุกคนแบบว่าเงินขายงัวตัวหนึ่งเอามาสัมภาษณ์มาเที่ยวประเทศไทยเจ้าไปสมมุติว่าเจ้านั่งรถไฟมาจากเวียงจันทน์เนาะเจ้าไปลงกรุงเทพอภิวัฒน์เจ้าย่างเข้าไปเลยในห้องน้ำเพิ่นน่ะห้องน้ำเพิ่นน่ะติดแอร์ทุกคนเลยบ่ได้เสียจักบาท
อา โอ้ จะว่าจั่งซี้เป็นการอวดโอ้เกินไปบ่
บ่บ่ความจริง
นะ นะอวดโอ้เกินไปบ่เพราะว่าตอนนี้มีคนรับชมเบิ่งนะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องบ้านเราแต่ก็บ่คอมเมนต์เดะเพิ่นก็บ่กล้าคอมเมนต์เดะเพิ่นเบิ่งซื่อๆแล้วก็บอกเฮ้ยในคลิปเจ้านี่มีคนลาวมาเบิ่งบ่เพิ่นมาคอมเมนต์เบิ่งบ่นะก็ก็บ่รู้คือกันนะว่ามีคนมาเบิ่งบ่เพราะว่าวิวมันก็ขึ้นหลายแล้วคน
ความจริง ความ อืม นี่นะบ่าวต้นอยากให้ให้เห็นการพัฒนาหรือบ่พัฒนาประเทศไทย
หลายอย่าง
เพื่อแพนกล้องไปเบิ่งดูนี่กล้องไปเบิ่งดูบ่มีขี้ขยะบ่มีขี้เหงื่อเลยทุกคนเบิ่งแน่ต้นไม้อยู่ป่าอยู่เขาเพิ่นเอามาปลูกไว้อยู่นี่นะป่าติดกับในเมืองติดกับรถไฟพร้อมนี่เห็นบ่นี่นี่คือการพัฒนา
อ่ะ
อืม
เอาตัวเราเว้าจั่งซี้เนาะแล้วน้องบาสคิดจั่งใดในในความคิดที่เลาเว้าถูกบ่หรือบ่ถูกแม่นความจริงทั้งหมดบ่หรือบ่แม่น
อันนี้อยากให้มาเบิ่งตัวจริงดีกว่า
แม่นอืมให้เบิ่งตัวจริง
บางทีคนที่ตำหนิแต่เขาบ่เคยมาสัมผัส
แม่น
เขาก็ตำหนิคือเก่า เขาสิญ้อส่ำใดเขาก็ตำหนิคือเก่า เพราะเขาบ่ได้มาสัมผัสเอง
แล้วเป็นหยังน้องคือจั่งแบบว่าเฮ้ยยอมรับในสิ่งนี้แต่น้องคือแบบว่าเฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เพราะว่าหนึ่งละน้องบวชมาเนี่ยน้องใช้เหตุและผล เหตุและผลเท่านั้นที่บ่งบอกได้ เพราะว่าน้อง ก็คือคำว่าใช้เหตุและผลก็คือความจริงแม่นบ่
แม่นแม่น
น้องบวชเรียนอยู่พี้ น้องศึกษาแล้วมันเห็นมันเป็นความจริง ก็คือความจริง
เอ้า เอ้าจั่งความจริงจั่งซี้ที่น้องเว้านะแล้วมีกลุ่มคนบางคนที่เขารับบ่ได้น้องเว้าแบบนี้น้องอวยไทยจั่งซี้คิดว่าตัวเองสิกลับบ้านได้บ่อะ
มันมันก็บ่มันก็บ่เป็นหยังไดมันบ่เป็นหยังไดแหละเพราะว่าเราทุกสิ่งทุกอย่างเราเว้าความจริงเราเว้าความจริง
เราบ่ได้เฮ็ดอิหยังที่มัน เออ บอกความจริงว่ามันเจริญก็คือเจริญ
เอ อบ่แม่นว่าโอ๊ยประเทศไทยมีรถไฟฟ้าแล้ว เพราะว่ามีมีแต่รถต๊อกๆแล่นนำถนนมันก็บ่ได้แบบนั้นคนเรามันอยู่ในความเป็นจริง ความจริงเป็นคือสิ่งบ่ตายอะ
เออ
อย่างคนที่เขารับบ่ได้นะบางคนนะเฮ้ยแม่นแล้วจะได้เงินเดือนจากประเทศไทยจะได้ค่าจ้างจากประเทศไทยพวกเจ้าก็เว้าอวยไทยนั่นแหละอันนี้
บ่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 ได้ได้ได้จากไผก็บ่เกี่ยวเนาะคนเรามันอยู่ในความเป็นจริงน่ะถ้าเป็นคนแท้ๆมันอยู่ในความเป็นจริง
สิบสองนาทีเลยเด้อ
เออ อยู่ในความเป็นจริง
ได้ อ๋อ ถ้าว่า ถามว่าได้ ได้เงินจากไผก็ได้แล้ว เราเฮ็ด เรามาเฮ็ดงานแหมเรามาเฮ็ดงานเพิ่นก็ต้อง
เฮ็ดเฮ็ดงานแม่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 น แม่น
ตอบสนองค่าแรง มันเป็นตามกฎหมายเขาอยู่แล้ว เราเฮ็ดงานก็ต้องได้รับค่าแรง สมมุติว่าเรามาเฮ็ดงานแล้วบ่ได้รับค่าแรง เจ้าไปแจ้งกรมแรงงานเลย กรมแรงงานจัดการให้เจ้า
แม่นแม่นบ่ว่าแต่บ่ว่าแต่คนชาติใดเนาะ
เจ้าเฮ็ดงานก็ต้องได้เงิน แม่น บ่แม่นว่าเฮ็ดงานแล้วถูกโกงกินค่าแรงจั่งซี้ก็บ่ถูก กฎหมายมันมี ประเทศไทยเขามีกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
น้องบาส
แม่น
น้องบาสก็เป็นคนแบบว่าเฮ้ยเว้าด้วยเหตุด้วยผลก็น่าฟังเดะอ้ายอยากถามว่าเฮ้ยอยู่ประเทศอยู่ประเทศไทยนี่นะน้องบาสได้เคยรับความช่วยเหลือจากคนไทยแบบเต็มใจมีบ่
มี
อย่างอย่างเช่นตัวอย่าง
ตัวอย่างค่าศึกษาเล่าเรียน
ค่าศึกษาเล่าเรียน
ตั้งแต่ปริญญาตรีจบห้าปีใช้เงินไปเท่าใด
โอ้โฮ
กว่าจะจบ
โอ้โฮอันนี้คือทุนจากคนไทย
จาก จากแม่ฮักแม่อุปถัมภ์
คันคันว่า
บ่แม่น
แม่ฮักคนไทย
คันว่าเอ่อเงินจากพ่อแม่เรานี่พ่อแม่เรานี่
ก็ต้องขายงัวขาย
ขาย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 งัวขาย
ควายมาเท่าใด
โอ้โฮ
ควายบ่พอขายงัวขายควายบ่พอต้องขายที่เลยที่นาเลย
เออ
โอ๊ยสาธุน้ำใจคนไทยพี่น้องเอ๋ยอันนี้เรื่องจริงเนาะ
อืม
แม่ฮักที่เพิ่นรับชมอยู่เพิ่นอาจจะภาคภูมิใจในสิ่งที่น้องบาสปฏิบัติตัวดีในสิ่งที่ดีนำเสนอในสิ่งที่ดี
แม่น
นะนี่คือไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยนะอยากให้ท่านผู้ชมนะได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสนะได้มาเห็นตัวจริงเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้ในการบอกต่อบ่าวโตมีหยังอยากถามบ่
ข่อยพอแล้วพอพอถามน้องบัตรแล้วเออแบบว่าน้องบัตรเพิ่นเว้าส่ำนี้เฮาก็แบบว่า
พอแล้ว พอแล้ว
สัมผัสได้แล้วเนาะว่าความจริงอยู่ในประเทศไทยก็อยากฝากบอกคนที่แบบว่ายังบ่เคยมาเที่ยวประเทศไทยก็มาลองเบิ่งเนาะขายงัวตัวหนึงก็มาได้แหละเงิน สามพัน บาทเนาะถ้าบ่มีหม้องนอนก็นอนป้ายรถเมล์ก็ได้เด้ป้ายรถเมล์ประเทศไทยติดแอร์ผู้ใด
ว่า
ติดแอร์ผู้ใด
อืมเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเพราะว่า
อือ
เออ
สิ่งที่เราเห็นนี่ก็จริงนะ
ตำรวจทำ
เด้อยู่
สมมุติว่าเจ้าบ่มีหม้องนอน
อยู่ไอ้ซีคอนบางแคเด้เขาติดแอร์
เออนั่นแหละไปมาแล้วเออ
เขาเพิ่งเปิด
เออ
ก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวอยากอยากนำเสนอว่านี่คือเรื่องราวของน้องบาสแบบสั้นๆเนาะน้ำใจจากคนไทยที่มอบให้เงินทุกบาททุกสตางค์เพิ่นมอบให้แบบบ่หวังผลตอบแทน
อ่า
นะคลิปนี้นะฮะอยากจะ ให้รู้ว่าน้ำใจคนไทยนี่คิดต่อคนบ้านเราจั่งใด เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนำเสนอที่ดีเพื่อเป็นแนวทางถ้าบ่เชื่อก็ลองมาถามลองมาพิสูจน์ตัวจริงเนาะ
ดี ของจริงอันนี้
นะจะให้เห็นนะ
บ่มีการโกหกบ่มีการปั้นเรื่องอิหยังขึ้นมาทั้งนั้น
อ่ะก็สุดท้ายแล้วก็ฝากสั้นๆนำพี่น้องฝั่งเราบ้านเราแหน่อยากมาเมืองไทยอยากมาเที่ยวหรือว่าอยากมาเฮ็ดงานมาจั่งใดมาแบบใด ปฏิบัติตัวจั่งใด
อ่า สุดท้ายก็หนึ่งแหละอยากฝากให้พี่น้องแรงงานเราหรือเป็นน้องๆที่มีความคิดอยู่ทางบ้านอยากจะเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย หนึ่งเราต้องศึกษาว่า เราจะเข้ามาแบบใดสิบ่ถูกจับเข้ามาแบบใดมันถูกต้องเข้ามาแบบใดมันเป็นกฎบ้านเมืองเพิ่นอันใดห้ามอันใดเฮ็ดได้ แล้วก็เข้ามาแบบ เอ็ม โอ ยู เออแล้วเราใช้ชีวิตทำงาน จะได้มีความสุข ถ้าเจ้ามาแบบบ่ถูกต้องนะเจ้าใช้ชีวิตเจ้าระหวาดระแวงตลอด
แม่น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 
ความสุขในใจมันบ่มีดอกอีหลี
นะ
ที่ได้เงินหลายก็บางที เพิ่นจับไปก็สิบ่คุ้ม แนะนำว่าให้เข้ามาแบบถูกต้องอันดับแรก
อ๋อ
เอา
อืม
ที่เหลือก็คือ
สุดท้ายสุดท้ายเด้อสุดท้ายอีหลี
อาสุดท้าย
อยู่บ้านน้องอยู่แขวงเวียงจันทน์เมืองกาสี
เนี่ย
แนะนำแหล่งท่องเที่ยวให้ เอฟ ซี ไทยเพิ่นแหน่ลางเทื่อเพิ่นจะไปเที่ยวแขวงเวียงจันทน์เพราะว่าแขวงเวียงจันทน์นี่อากาศนี่หนาวสุดเด้หนาวๆเด้
เออ แม่น
หนาว
ก็ถ้าว่าถึงแหล่งท่องเที่ยวของ กาสีหรือวังเวียงเราแขวงเวียงจันทน์เราหลาย ถ้าแม่นเด่นๆก็วังเวียงก็
วังเวียงนี่ วังเวียงนี่แขวงเวียงจันทน์แม่นบ่
แม่น
ไกลบ่จากบ้านน้องไป
ก็อยู่ ก็อยู่ใกล้ๆกันแหละติดกันเลย
โอ้วังเวียงก็ยอดฮิตอีกแล้วทุกคนเนาะขอ
ติดกันเลย แม่นวังเวียงกาสี วังเวียงนี้เป็นที่รู้จักหลายทั่วโลก
แม่นๆๆๆๆ
เออ ถ้าเทียบทางทางประเทศไทยก็คือคล้ายๆพัทยา เป็นที่ชอบของแหล่งท่องเที่ยว
นะ ว่าซั่นเนาะ
แม่นบรรยากาศก็ดีสุดๆ
สุดยอดเลยแหละสุดยอดเลย
เชิญชวนเชิญชวนแหน่เชิญชวนแหน่
ก็ ผู้ใดหรือว่าคนไทยพี่น้องฝั่งไทยเราผู้ใดอยากไปเที่ยวอยากไปสัมผัสบรรยากาศวังเวียง
ช่วงหน้าหนาว
ไปได้เลยหน้าหนาวนี้ บรรยากาศสุดยอดแนะนำเลย ไปวังเวียงแล้วต่อไปหลวงพระบางได้ เพราะว่าสมัยนี้มันมีรถไฟแล้วรถไฟความเร็วสูง
อืม อืมอืมอืม
แต่ก่อนนะจากเวียงจันทน์ไปบ้านน้องอ่ะ ขึ้นรถเมล์ไปบอกประมาณหกเจ็ดชั่วโมงเด้
โอ้เราเลยอยากไปเนาะ
โอ้
ทุกวันนี้นั่งนั่งรถไฟไปชั่วโมงครึ่ง
โอ้
เลาะผาลุดผาไปแป๊บเดียวฮอด
ต้น
โอ
แม่น
ฟัง้น้องเว้าแล้วก็อยากไปเดี๋ยวไปไปไปนำกันไป
ความจริงอันนี้
ไปไปพี่น้องไป
เอาเอาเอาสุดท้ายรีบบัดนี้
ไป
สุดท้ายว่าเรื่องท่องเที่ยวเนาะเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยแต่ว่าคนไทยนี่เพิ่นอยากไปเที่ยวในประเทศลาวเนี่ยเพราะว่าเพิ่น
แม่นเพิ่นมักเพิ่นมักบ้านเฮา
เพิ่นเพิ่นอยากเห็นแบบว่าความแบบว่ายังบ่พัฒนาธรรมชาติแบบเก่าๆเหมือนบ้านเพิ่นห้าสิบปีที่แล้วแต่เพิ่นย้านอย่างเดียวคือกองหลอนทุกคนเอ้ย
ธรรมชาติ เออ
เพิ่นย้านอย่างเดียวกองหลอนคนไทยเพิ่นย้านนะที่กองหลอนเนี่ยสิ่งนี้แหละที่คนไทยเพิ่นแบบว่าเอะใจยังบ่อยากไปบ้านเฮา
ของร้อนเลยฝากไว้ฝากไว้คิดเบาต้นเพราะว่ามันมีอิหยังหลายอย่างที่ต้องตอบคำถามนี้นะเรื่องของร้อนนะก็ฝากไว้คิดพี่น้องเอ๋ยนะมื้อนี้ก็ถือว่าเรื่องราวดีๆของเบาต้นแล้วก็เบาเบาหนองบานเนาะฝากไว้
เอาให้คิด
พี่น้องว่าเฮาได้รับรู้และเรียนรู้นะถึงน้ำใจของคนไทยถึงสถานที่ที่เฮาได้ไปเฮาได้เห็นเพื่อเผยแพร่ให้น้องๆสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเฮ็ดงานในเมืองไทยแล้วก็อยากจะมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางในการรับชมกันแล้วกัน
เอาเป็นจั่งใดเนาะบรรดาท่านเนาะที่ได้รับฟังเรื่องราวชีวิตของหนุ่มลาวที่เพิ่นได้ศึกษาอยู่ในประเทศไทยจนจบปริญญาตรีเนาะแล้วก็เรื่องราว ก่อนที่เพิ่นจะเข้าไปศึกษาเรียนอยู่ในประเทศไทยปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็ยังมีแฟนเป็นคนไทยอีกเนาะ ป้าบ่ลุยก็คิดว่าเพิ่นต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าหน้าที่เวียกงานของเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยทุกคนถ้าว่าได้ เมียหรือว่าได้ภรรยาเป็นคนไทยเพิ่นก็น่าจะ ดำรงชีวิตอยู่พุ่นเนาะแต่ว่าก็เที่ยวไปเที่ยวมาในฝั่งลาวเฮา นี่คือเก่าหั้นแหละเนาะตามที่บ่ลุยคิดแล้วก็สิ่งที่เฮาได้รับฟังแล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เพิ่นก็ได้เล่าถึงความรู้สึกของเพิ่นเองที่มีต่อประเทศไทยและก็คนไทยและก็นิสัยใจคอของคนไทยที่เพิ่นได้สัมผัสในระยะที่เพิ่นได้ศึกษาร่ำเรียนตลอดฮอดการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นอยู่ในประเทศไทย ให้เฮาได้รับฟังทุกคนบ่าวลุยก็ได้ความรู้หรือว่าได้ หลายๆสิ่งหลายอย่างจากคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนเนาะโดยเฉพาะเพิ่นจะเว้าถึงการพัฒนาของประเทศไทยรวมทั้งระบบการศึกษาหรือว่านิสัยใจคอ ของคนไทยมาให้เราได้รับฟังทุกคนบ่าวลุยก็ได้รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยหลายขึ้นเนาะทุกคนมันก็เป็นเรื่องราวอันใดดีๆที่เฮ็ดให้เราได้รู้เกี่ยวกับประเทศไทยหลายขึ้นเนาะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่บ่าวลุยได้นำมาฝากมาตอนไว้พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อถ้าท่านใด ถ้ามีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองแนวใดต่อหนุ่มลาวท่านนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาโอ้ลมบ่าวลุยได้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เนาะ สำหรับวันนี้เนาะบ่าวลุยกะจะขออำลาพระจากไว้พี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย